โอเคพี่ซีดเบเกตโอเคพี่ซีดเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Bureau of Contact นะซึ่งจุดเด่นเกมนี้นะครับแล้วมันก็เหมือน Phasmophobia นั่นแหละแต่ว่าเขาบอกว่าระบบไมค์ในเกมเขาน่าที่จะสื่อสารกับผีได้อย่างยอดเยี่ยมเลยถ้าเราพูดอะไรแผลงๆเนี่ยผีมันค่อนข้างที่จะออกมาดีเลยนะก็ตัวละครที่มีผมนี่ก็คือพี่พีส่วนหัวโล้นนี่ก็คือเบเกตนะตอนนี้เราก็เอาอุปกรณ์อะไรมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็อยู่กันในบ้านร้างค่อนข้างที่จะแบบว่าเกมสว่างมากเลยแหละก็เข้าไปเสพบรรยากาศกันเลยกดปุ่ม V เพื่อพูดนะทุกคนเริ่มหน่อยดิทดสอบระบบดิพีลองให้มันเอามึงไปดิ
Ghost show yourself
Show yourself
ยังก่อนถ้าผีโผล่มาง่ายๆมันก็ไม่ใช่ผีนะส
อ๋อเหริอ Ghost kill me
Kill
ถือ EMF แล้วเดินเช็คดูว่าห้องไหนมันปิ๊บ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 จะมีอยู่ตรงนั้นละ
Give us a sign ห้องนี้โคตรน่าโดนอะ ห้องนี้แม่งอย่างน่าโดน อะ
Give us a sign
Give us a sign.
พี่ลองไปจ้องรูปภาพตรงนั้นดิ ว่ามันจะ
ไหน โหรูปแม่ง
<laughs> รูปแม่งเหมือนจะกระโดดเข้าหน้าเลยเนาะ
<laughs> ไปดูดิไปดูดิตะกล้องอ่ะตะกล้องอ่ะ
เฮ้ยโคตรน่าโดนเลยอะโคตรน่าโดนเลยอะขึ้นมาสิจะรออะไรกันล่ะ
ปรับเสียงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ขึ้น ผมขึ้นไม่ได้ติดทาง
อ้าวอย่างนี้ผีไล่ก็บังกันตายห่าเลยดิ
มันบังกันได้ด้วยเหรอ
บังได้ดิเนี่ยมึงบังบันไดอยู่เลยเนี่ยโอ้นี่ถ้ากูโดนกูเรียบร้อยแล้ว
แต่นี่มาอยู่นี่มาอยู่นี่มาอยู่นี่
ไหน
ข้างล่าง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 
ลง
อาจจะตรงนี้แหละแป๊บนะ
พี่ว่ามีความเป็นไปได้ว่าผีน่าอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่าที่อื่นมันไม่นั่นเลย
งั้นเดี๋ยวผมไปเอาวิทยุเราผมไปเอาวิทยุใหญ่มาคุยว่าทางกลับอยู่ไหนเลย
เฮ้ยเมื่อกี้รูปภาพตก เมื่อกี้มันมีอะไรตกมาหนังสือตกอะ
เออ
ตรงนี้แหละ
อย่าไปยุ่งกับมันได้ไหมอย่าไปท้าทายมันเดี๋ยวผมเหมือนรายการผีอ่ะ
I am challenge you ว่าไงเบเกต
มันกระซิบข้างหูผมมันบอก
เฮ้ยพี่ด้านหลังพี่
Kill me
เชี่ย
อ้าวพูดปุ๊บก็เอาเลย
ไหนคิวใคร
อ้าว Ghost kill
เอา
Ghost kill me.
me
เจ้าผมดิ
อ้าว
เอาเดินสโลเลย
<laughs> Slow motion
ผมต้องไปเอาวิทยุมาคุยอ่ะแต่ผมจำทางกลับไม่ได้ทางกลับอยู่ไหน
ไปดิ ถ้ามึงจำไม่ได้ไม่มีใครตรงนี้จำได้ทั้งนั้นแหละพวกกูลืมไปหมดแล้วลงบันไดไปป่ะเฮ้ยไอ้
อาจจะ
ไม้กางเขนหาย
อ้าวแสดงว่ามันกินพี่ไปแล้วครั้งหนึ่ง
ไหนดูรูปดิมันจะโดดออกมาปะ โอ้โหรูปแม่งใช้ AI วาดด้วยดูดิ
จำหิมจำหิมพิกเจอร์จำหิม
กระโดดใส่คอ
โอ้ย
วิทยุ
เอ้ยแม่งวิทยุสงครามโลกอ่ะ โอ้โหเสียง
มันวาดรูปมั่วด้วยดูดิผีอ่ะ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรมันเลยอ่ะ
ลอง เดี๋ยวลองคุยกับมันตอนสัญญาณเป็นสีขาว
Ghost what your name
สัญญาณก็ค่อยขึ้นแล้วเลข2แล้วแต่3แล้ว 4แล้ว
เฮ้ยสี่ละสี่ละห้ามาแล้วมาแล้ว เต็มแล้ว
เฮ้ยมันชื่อเบนจามินบราวน์ มันบอกว่ามีคำถามให้กับนายแต่ว่าให้ไปเปิดแผ่นเพลงก่อนแล้วค่อยคุยกันแสดงว่าแผ่นเพลงอยู่นู้น
โอเคไปเปิดแผ่นเพลงไป
แต่ผมไปเปิดแผ่นเพลง
เฮียเจ๋งดิวะ
นี่แผ่นเพลงอยู่แถวนี้ผมจำได้นี่
เปิดเลยเปิดเลย เออไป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 
เฮ้ยเนี่ยปะไปคุยกับมัน <laughs> เพลง
เชี่ย
ไฟกระพริบไฟกระพริบมันล่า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 เฮีย
เย้ โอ้ตาดับครึ่งหนึ่ง
ไปไปขึ้นไปคุยกันไปต่อค่อยๆไปค่อยๆไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงไม่เป็นไร
คนตา ผม เมื่อกี้มันถามมันพูดประวัติของมันแล้วมันก็ถามเราว่าเราเป็นไงบ้างบอกมัน I'm fine
I'm fine thank you
<laughs> and you <laughs> and you
ไอ้ตอบเลยตอบเลย
โอ้สุภาพดีจังเลยนั่นหน่อยเนี่ย
อ้าวตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย
ขอโยกขอโยกเลย
ตกใจหมดเลยตกใจหมดเลย
มันบอกว่าระวังตัวให้ดีเพราะว่าในมิตินี้อาจจะช่วยอะไรมันอาจจะช่วยอะไรเราไม่ได้
โอ้ ดึงไม่หยุดเลย Stop pulling me ว้าย
เชี่ยเอ้ยพวกมันข้างบนหัวเรา
หน้าจอหน้าจอกูยืดแล้วตอนนี้
แต่ว่าสติเราเริ่มน้อยลงเรื่อยๆแล้ว
อุ้ยลูกตาเต็มไปหมดเลย
Why <laughs> Why อะไรอ้าวตอบเลย <laughs> กูยังคิดคำถามไม่ออกเลยเฮ้ยดึง
เฮ้ยจอกูยืด
กูถามมันว่า why เฉยๆ
แต่ว่า
โอ้ยไอ้เหี้ยกูขี้เกียจคุยกับมันแล้วอ่ะ
<laughs> มันบอกมันแค่บอกสาเหตุการตาย
กูมึนหัว You
<laughs>
<laughs>
ขึ้นไหม
ไอ้ขึ้นเลย
ขึ้นแล้ว
ไอ้ขึ้นเลยเอากูตายแล้วล่ะพวกมึง
มันบอกว่าทำตัวดีๆหน่อยไม่งั้น
ไม่งั้นอะไร
<laughs> ไม่งั้นก็จะโมโห
Ghost kill me Ghost kill me Ghost kill me
<laughs>
I can die I'm immortality ฮ่าฮ่าฮ่าเอาตายเลยไอ้ตายเลยวิญญาณออกเลย เฮ้ยกูเพิ่งพูดว่ากูเป็นอมตะนะ
เอากูออกเลย
โอเคครับทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้เราไปทำการท้าทายมันแล้วก็มันส่งให้สมพรปากเลยตอนนี้เราก็มาอยู่กันในแบบโรงพยาบาลแล้วนะก็โอเคเรารู้หลักการเล่นเกมนี้คร่าวๆเลยเดี๋ยวก็จะทำการ let's go กันเลยเมื่อกี้เปิดประตูเข้าไปอยากจะบอกว่าโรงพยาบาลใหญ่ไม่พอแม่งมืดมืดอะแล้วเจอผีตัวใหม่อาจจะน่ากลัวนะที่ไม่ใช่สตาร์ทเมื่อกี้ ด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้าย
เลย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 
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
เออ
What's your name อ้าวตอบแล้วมาฟังเร็วเข้ามันมาตอบแล้วเรายังไม่เจอหน้ามันเลยนะหน้ามันเป็นยังไงอ่ะ
Ah, my name is Penelope Garcia.
วิ
If you wish to learn more about me,
ผู้หญิงเหรอ
embark on a quest to find a canvas and draw something on it.
ถ้าอยากจะถามคำถามฉันให้ไปหาที่วาดภาพแล้วก็วาดภาพซะมัน
ที่วาดภาพที่วาดภาพ
ผีศิลปิน
ที่วาดภาพไม่น่าจะอยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องผู้อำนวยการหรืออะไรสักอย่างเปล่า
นี่เจอแล้วหนึ่งที่ว่าภาพไปหยิ้บเลยหยิบเลยใครมือว่างหยิบเลย
โอ เอาวาดเล
เอ้าเฮ้ย
วาด
ยวาดจิ้งจอกเลยนะ
เลย วาดเลย ว้าว
ตกใจเล็กน้อยของตกเลยเอาของกลับคืนด้วย
โอเคเราวาดแล้วปาไปถามมันดีกว่า
เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ
ไหน
เอามาดิบลูโกโจ
อ้าว
เอาระวังนะ เอาจัดไปดิ
อ้าว ไปเลย
เอาจัดไปดิ
จัดไปดิ
อิจิริกิฮันเทนอัก โดนไอ้เหี้ยประกาศเล่นกับไสยเวทโกโจไง โดนเนื้อดิ
แม่งไปเร็วเลยอะ สิ้นคำพูดกูไปเลยสิ้นใจเลย
ไป
เฮ้ยแม่มด
เอาดำดินเลย ไอ้เหี้ยดำดินได้ด้วย
เอามันหักคอผมเลยผมอยู่
เอาใช่อ่ะ
ผมกะจะไปเปิดไฟเมื่อกี้
เฮ้ยแม่งผีโคตรดุ
มันผีอย่างโตไอ้ตัวนี้เดี๋ยวพี่คนเดียวแล้วพี่ภูมิ
นั่นถามอายุมัน
คุยกับมัน เอาหน้าอยู่
How old are you มาแล้วถามไปโหลดเรียบร้อย
Ah, how kind of you to inquire about my well-being. As restless
อ๋อมันบอกว่าฉันดีใจที่คุณถามว่าฉันเป็นยังไง บ้าง
the living and the dead, I exist in a state of perpetual longing and unease.
อ้าว ผี AI
อ้าวลาแล้ว
เฮ้ยผีมาแล้วผีมาแล้วเดิ
โอ้เรียบร้อยแล้วกูตายแล้วล่ะนี่ไงหักคอเลยไอ้ปีดก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกก๊อกเอาตื่นเลยเอาไปรวมคอน
เฮ้ย
เดินออกเลยถาวรเลย
แทคเลย เฮ้ย
ผมไปรู้ว่าคอนแทคโดนไล่ออกเลยผม
โอ้ยังเพียงศูนย์โอเกมยี่นี่เวลขึ้นยากจังวะ
อันนี้ดูใบไล่ออกของผมเลย
ออกเลย มิสเตอร์โรบอก
portfolio กระจอกไอ้เหี้ย ผมไม่รับคุณเข้าทำงานที่นี่
ตรงนี้ตรงนี้
นี่ไงห้าแล้วเนี่ย
โอ้ตรงหัวมันเลยเนี่ยหัวมันเลย
มันมั่วใช่ไหมแบบกรุ๊ปมั่วใช่ไหม
ใช่อยู่ตรงนี้แหละ
โอเคเดี๋ยวผมจะเอาวิทยุขึ้นมาที่พูดในเกมหน่อยกำลังวิ่งไป
ฮัลโหลฮัลโหลพี่อยู่พวกพี่อยู่ตรงนี้
มอง
โอเคได้ยิน
หัวกันโหลก
ไอ้เหี้ยไปล้อเลียนหัวโหลกมันระวังนะเดี๋ยวไปโผล่ในนั้น
ปันหรอ
Your teeth lace
<laughs>
Where is your teeth ไอ้ตอบเลย
ตอบเลย
ไอ้ถามฟันอยู่ไหนอ่ะ
I'm not sure I want to talk about that.
ไม่อยากฉันไม่อยากคุยกับเรื่องฉันไม่อยากพูดถึงเรื่องนั้นเลย
ไอ้พี่เราแดงมันรู้อ่ะเราไปแซวเรื่องฟันมันอ่ะ
The shadows that now envelop
เบรูออฟคอนแทค เฮ้ยอ้าวโปรโมทเลย
ตอบ
In this ethereal Realm between the living and the dead.
อะ
เพราะไม้เข็น
ไม่มี
ระเบิดไปแล้ว
โอ้ยโผล่ขึ้นมาจากพื้นเลยอ่ะ
เอาโดด warp เลยอ๋อโอเค warp ไปเฉย
Kill me please
เฮ้ยมาแล้วว่ะเวิร์ด เอาจัดไปดิมันบอก
แม่งเจอ keyword ซีซ่าเข้าไป
นี่มันเกมเล่นกับวิทยุชัดๆเลย พี่เสียงมันแปลกมากเลยอ่ะ พี่นี่ไม่ใช่เสียงวิทยุดิ
เสียงอะไรวะบุ๋ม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 ปะ
ไม่ใช่กูได้ยินเสียงมันพูดอะไรไม่รู้เว้ย
อ้าวมันโมโหแล้ว
กระสุน
แบบแม่งเป็นคำสาปจากเสียงมันเลยอ่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้แบบว่ามันเป็นเสียงแบบมันโคตรน่ากลัวเลยอ่ะพูดยาวๆเลยอ่ะ
เลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแม่งเอ้ย พี่บูม เอานี่จะตอบนี่จะตอบทุกคำเลยอ่ะสมกับเป็นเกมที่แม่งสามารถคุยกับวิทยุอะไรก็ได้จริงๆ
5 minutes later.
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก ไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟัง
ไม่คุยไม่คุย
ไม่ฟังไม่คีโม คีโมเฮ้ยอ่ะ เอ้ยอ่ะแม่เอ้ย
บูมเดี๋ยวมันฆ่านะ
แม่เอ้ยเอ้ยอ่ะ เอ้ยอ่ะ เอ้ยอ่ะ แม่เอ้ย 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 เอ้ย วิทยุแม่เอ้ย ร้อยไหมบ่าวเออ เปรตเออ
ไม่ได้
แม่
เอากูตายเลย ไอ้เหี้ยมึงเล่นอะไรเนี่ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่คนเล่นวิทยุไอ้สัตว์เอ้ย
แล้วทำไมถึงเป็นมึงที่ตายวะ โอเคพี่ซีดเบรกเกตก็จบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็เกม Belu of Contact ของเราก็เป็นยังไงกันบ้างครับก็ถือว่าเรื่องของการ jump scare อะไรก็ถือว่ากลางๆแต่ว่าในเรื่องของการตอบสนองต่อเสียงที่ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญเลยทีเดียวเชียวนะก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นก็มาลองเล่นกันได้นะเกมก็มีราคาประมาณสูงอยู่พอสมควรนะครับลองซื้อมาตอนเป็นลดราคาแล้วมาเล่นกันดูนะจ๊ะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับสำหรับใครที่มากดไลค์กันนะใครพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปแต่ในที่เราจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย